มีตัวเอก ไปเที่ยวแล้ว ไปทำอะไรไปเอาของเขา เขาแอบเอาไว้ยัง เขาให้สีฟ้าไม่ได้ให้สีชมพู ไม่รู้นะจะ เนี่ยไอพ่อแม่งดูนั่งขำมันเวลาไอ้นั่นไม่อยู่แล้วไอ้นี่เขาเข้าไป มันรู้นะหนึ่ง เดี๋ยวเขามาเห็นมาแอบ
รีบนะเดินมาเลย
เดินนี่มันใช่มันเดิน เร็วเดี๋ยวถ้ามันจะแอบเอาอะไร
นั่นพี่เข็มทิศมาแล้ว พี่เข็มมาแล้วเอาของเขามา ของพี่เข็มทิศอ่ะ โอ้เร็วเร็วเอามาเก็บเร็วพี่เข็มมาแล้ว เร็ว เร็วพี่เข็มมาแล้วเร็วเร็วเข้า เร็ว พี่เข็มทิศมาแล้วเร็ว
ไอ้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 นั่นเขาเป็นแฟนกับไอ้ผาอยู่
พี่เข็มทิศมาแล้วเร็วเร็วเอาเก็บที่เร็ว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 
เนี่ย
เร็วเร็วพี่เข็มมาแล้วเร็ว
เอาสีฟ้ามาเล่นได้
เร็วพี่เข็มทิศมาแล้วเร็ว
นี่มันก็เก่ง มันบอกว่าจะขอ เสร็จ ไอ้ผามาพอดี เสร็จ
อุ้ย ทำอะไรครับ
นี่ ผามา
เก็บเร็วของพี่เขา
สองคนใช่ไหมร้านนี้
ของพี่เขา
มันจะมาขอไอ้ผาขอไอ้ผู้หญิงไอ้เนี่ย
โอ๊ยแม่
นี่จะไม่เอานะ ไม่ทำอย่างนี้นะเมื่อวานมันจะทำทิ้งแล้วแล้วแม่ไม่ให้ทำ คอหักแม่มันก็โอ้ยิ่งกว่ากำลังดูไอ้นี่
หยุด
นอกจองงเลยแม่มันกำลังสู้ไม่ได้นะเข็มไอ้เรดาร์
หยุด แม่ นี่คือยายหลานกำลังต่อรองคุยกันนะคะ
มีการแหมหันหลัง
อืม อืม คิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ ฮะ
โอ้โห น่าดูเลยเราอ่ะ
ทำเฉย
เยี่ยเยี่ยเยี่ย เกินไปแล้ว